บนถ่ายรูป สวยกินเหรอครับ
นะถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยผมเป็นเด็กเนี่ย
ตะวันพูดเร็ว ตะวันบอกดูวันนี้
จะไปลอยกระทง
โอเค
จะไปลอยกระทง
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ห้า
เราจะไปลอยกระทงที่ไหนกัน
ที่วัดโคกสุภาราม
โอเค เยี่ยมมาก นี่ก็จะถึงวัดแล้ว คลิปนี้เราจะมาลอยกระทงวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวัดบันโคลก
เทนคุยกับใคร
<laughs> ลุงเทียนจะคุยกับตะวันนั่นดี
นี่
นี่ดูมันจอดก่อน
โอ้ไฟมันมากเลย นี่ไหนตะวันนั่นไหนกระทงเรามากจุงเบย ไหน
เราจะพ้องตะวัน
เดี๋ยวรอรอนานายก่อน นี่กระทงเราหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอัน
แค่ไหนไหนก็ต้องตะวัน
นี่ไง ตะวันจำกระทงเจ้าของไม่ได้นะ เออนั่นดิ การจราจรก็ถึงจะนั่นหน่อยครับ ตอนนี้หน้าวัด
นะครับบางคนก็ได้เป็น
นี่เฮียนันสีสุกอด อำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ก็ประสบความสำเร็จนะครับ การงานก็ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับได้ทำได้ก็เป็นการกล่าวคำอธิษฐานว่า
วัดโคกสุภาราม
เออข้าพเจ้าแม้ว่าบูชาแล้วนะครับธูปเทียนเหล่านี้ บูชาคือ ก็คือมีก่อนวัดโคกสุภารามนะครับเพราะฉะนั้นต้องเกินร้อย
นี่กระทงทับทิม
ไม่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบนะผมว่าอาจจะเกินนั้นนะ
เจ้าแม่ครับ คนมากเจน
ใครเนี่ย
เนี่ย บอลขาย
เออปรับตัวเอา
นายมาแล้ว
เออ
สวัสดีครับ
เออ ได้จะได้เร็ว พระนายกในสมัยเมื่อ ร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับได้ไปอัญเชิญหลวงพ่อดำมาจาก
อันนี้ของหนู เอาถือถือถือ
เอ่อ เรียกว่าตำบล
โอเคถือดีๆ
เอ่อไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเป็นตำบล
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้เขาตั้งไหนวะ
เอ่อ ไม่แน่ใจว่าท่าฉลุงหรือว่า นะครับบ้าน
กระทงอย่างมาก
ก็คือ บ้านขี้ตุนนะ ที่ผมได้สอบถามมาไว้นะครับว่า
จันนิวจันนิว
ในสมัยนั้นนะครับประมาณ ร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่แหละนะครับได้ไปอัญเชิญหลวงพ่อดำมาจะเห็นว่าหลวงพ่อดำนี้นะครับน้ำหนักจะเยอะ
ไปเดี๋ยวไปลอย แดงสวัสดีครับ ไป ไปไหมหรอ
นะครับน้ำหนักมากเหลือเกิน
เรียกกันมาครับผู้เฒ่า
เออถ้าก็เกรงว่าจะยาวไปก็เลยตัดนะครับออกไปนะครับเอาเป็นว่า
ลอยกระทงทับทีม
ถวายพระธงให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อซะก่อนนะครับ
ทับทีม
นะก็คือถ้าไม่ถวายให้เป็นของพระคุณท่านนั้นมันก็จะ นำมาขายไม่มันมันก็จะไม่เป็นของวัดนะเพราะฉะนั้นก็เลย เอ่อ นำมา บูเอ่อเรียกว่าถวายนะครับให้เป็นของพระสงฆ์ซะก่อนนะก็เลย ครับผมลูกเออ เอาไปสักสองอันลูกนะครับเอาไปสักสองสามอันนะครับช่วยเหลือ เออใช่ลูก
ลอยกระทง วัดโคกสุภาราม
ทางโน้นเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นการบูชาลูก
อันนี้มนุษย์มนุษย์ถ่ายรูปให้หน่อย
บูชากระทงนะพอเป็นของวัดแล้วมันกลายเป็นของบูชา
ลุงเทนเอ้ย
แต่ถ้าหากว่าเป็นของ
ว่าไงตะวันดี
เอ่อคณะคนนะครับอพอลอยกระทงปั๊บก็ลงน้ำเลย ลงน้ำลงไปเอาอะไรลงไปเอาสตางค์นะครับเหรียญบาท
คนก็กำลังจะ มาเรื่อย
ทุกวันนี้ไม่ก็เด็กๆเขาไม่ค่อยลงเอาแล้วกัน
ๆนี่
นะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยวายเลยนะครับไปเอา
ยาย
นะครับได้สองบาทนี่โอ้โหสนุกเหลือเกิน
จำเพื่อนไม่ได้
ว่า สองบาทแต่ก่อนนั้นมีค่า
วิวตรงนี้เสียงสวยเลย
เอาบอกให้ลุงเทนถ่ายรูปให้หน่อย
มาเดี๋ยวจะถ่ายรูปฮะไปยืนไปยืนเดี๋ยวเทียนยี่ถ่ายรูปฮะ
ช่วยกันลอยกระทง
ว้าวซุ่มเนี่ย
ในปีนี้
มามานี่ก่อนมามามาถ่ายกับแม่ก่อนตะวันมาถ่ายกับแม่ก่อนวันนี้มาถ่ายกัน
เอาไปทำไม
ปล่อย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 กล้องลุงเทนก่อน
เอาไป ไป แม่วันนี้ครับ
ปล่อยปล่อยสิอันนี้ไม่ถ่าย
นี่
เอา
จะถืออันนี้
มันจะมันจะแตก
เอานี่มา
แตก
บ้าเวหลานนี่ก็ได้เนาะ
พี่เทนถ่ายแล้วสิมาด้วย ถ่ายถ่าย
ไป
มานี่มานี่ลูก
นู่นตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง นู่นวัดดียาลังดูนี่วัดวัดดียาลังเอาเร็วๆครับทีมวัดดียาลังก่อนเร็วๆตังกูไม่มาเนี่ย ทำไมล่ะ ฮะ
มาสองคน
นี่นะลังออกมาเนี่ย
อย่าเรียบข้าจก
หลอดอุโมงค์นี่เร็วๆนี่หลอดอุโมงค์เนี่ย นี่หลอดอุโมงค์ ไหนพี่ทออยู่ไหนทับทิมอยู่ไหนนี่เห็นไหมนี่เห็นอุโมงค์ไหม ยี่นั่นเดี๋ยวอุโมงค์เห็นไหมเนี่ย อืม จะเป็นอุโมงค์เป็นบ่อนถ่ายรูป สวยกันเหรอครับตอนนี้เขาจัดปีนี่ <laughs> ยาย อินนุช ยายแสงตาไหนไหนนายเหรอ นู่นเห็นน่องอะไรไหมนู่นน่ะนู่นน่ะเขาเรียกน่องอะไรนะ เขาเรียกน่องอะไรนะ หมูเด้งหนูจะไปถ่ายหมูเด้งไหม ลอยกระทงวัดโคกสุภาราม
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยค่ะ รุ่นไหน
สรุปว่าคนอย่างมากเก อย่างสวย ไปตลอดทางเลย ร้อยนะ ร้อยนะโอ้ยเร็วกันมา โอ้ จังเลยตะวันบอก จะลอยตอนไหน คนยังอย่างมากอยู่เลยเจ๊ก่อนลอย อืม ไปคนอย่างมากแม่ไม่ได้ลอยสักทีหรอกเดี๋ยวมาจุดธูป
ยายม่านหมอหุงข้าวอยู่กับบ้านเด้อว่าจีจะมาให้ก็ไม่ได้มาให้ทีเดียว
เจ๊ เอาไฟแช็กมายืมหนึ่งมาเลย
ได้กินดิ
พอได้
ยาด้วยลูก
ว่ากันไหน
จ้า
ว่างไหน
ยังไม่ได้ว่า
ก็ไม่มีป้ายประกาศดอก
กินไหมกินไหมกินกันไหม
ที่กันเดี๋ยว
กินไหม
อุ้ยอุ้ยมีอุ้ยด้วยมีอุ้ยด้วยมีอุ้ยด้วย
นั่นไง นั่นไงเขาถามเมื่อกี้ว่าแม่หนูมายัง
อ่าไหน
ไปแล้ว โทจูน
สวัสดีค่ะ
เออไปแล้วเดี๋ยวบอกว่า
อ๋อแต่ขั้นนี้เคยเป่าดอก
บอกว่าแม่ไปลอยกระทงกับน้องกีป่ะ ฮะขึ้นรถไปแล้ว
อืม
ขึ้นรถไปตะเกียง
เดี๋ยวไปถามเจ๊บัวเดี๋ยวว่าแม่หนูมายังป่ะ
อืมก็ไม่เคยเป่าดอกลูก
เจ็บ
เอาจับมือตะวัน
อ่ะไปไปตับยิ้มลงเลย
ไหนทำสองโมงสามโมงเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวตะวันช่วยจุดได้ไหม มันลงไปแล้ว มันอันตรายลูกเดี๋ยวพ่อถือให้โอเคไหม ไม่ไม่มันจุดมันจุดไฟเดี๋ยวพ่อถือให้เดี๋ยวมันจะไหม้
แต่นาวเลยนี่
ตอนเป็น
ลอยแล้ว
เปียวคันไว้เนาะ
เดี๋ยวเรานอนกับแกมาจะขายรูปเนอะ
<laughs> คนมากเจ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มาทับทีมาทางไหนนี่มา ดูเหมือนจะจะเงียบแต่ว่าไม่เงียบหรอกเพราะบ้านหญิงก็ยังคนก็ยังมาลอยกัน เป็นประเพณีลอยกระทง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ยายลอยยัง ยายลอยแล้ว อืม
เจ้าของชาด้วย
เออนี่ดิ นี่เราลอยต่อตรงยายแสงนี่ อ่า ตะวันใจเย็นตะวัน
ต้องให้ แม่เอาใส่ ระวังน้องเรื่องเลย
เล่นไม่ถึง โยนเลย
ระวังระวังกระทงเธอคว่ำนะ
จะลอยอ่ะ
เอาพี่สวัสดีครับ พี่นักข่าวพี่นักข่าวรู้จักกัน
มันจะดับ
อ่ะเร็ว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 ตะวันขึ้นไปก่อนเร็วเร็วหลวงหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอจะจะลอย
ไม่ก็จะให้มันดับเลย
เอาเสร็จแล้วไปคนอื่นเขาจะขึ้นมาลอย
ไม่กล้าลอย
อ่ะเลยลอยไปเลย
บายบาย
ลอยลูกลอยพายบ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 าย นี่ ไปนี่ พี่สวัสดีครับ อ๋อ ฮะ
อยู่นี่ หลวงพ่อกำลังมา
อ๋อ
รอเสร็จแล้วขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวให้หลวงพ่อลง อยู่นี่ครับ โอเคเดี๋ยวไป
ครับบอล ทางนี้ อันนี้ อาจารย์นิดเจ้าคณะอำเภอจักราชนะแกนายกองค์ อาจารย์ต้น อาจารย์ต้น
แล้วต้นตา
เกียรติออกยัง เกียรติออกยัง
โอ้ย มันไม่มีออกพอโทรมีแต่ผ่านก็ไม่ผ่าน
เอาเนี่ย
นี่นะ นี่นะ อ๋ออันนี้จะปึ๊กปึ๊ก
สวย
ซึมซึมเลย
รวยดี นี่ก็ล้อรวยดี
ซึมซึมเลยครับอันนี้ครับเอาปึ๊กปึ๊กแรงๆเลยครับเนี่ย นักเรียนมจรชุด
นี่นะ
นักเรียนมจร
รุ่นล่ารุ่นล่า
จับแขนเรา ตอนลงบันไดมัน
ครับครับ
มา
ไม่ได้ไม่ได้นี่เดียวกัน
นี่นายก นี่นายกอบตศรีสุขดา อืม นายกสวัสดีครับ
ครับหมอ ลำบากแกหมอ
เดี๋ยวก็คล่องเดี๋ยวก็คล่อง
ทำไมไม่ลงมาสักที
ปอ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 ไม่ลงมาที่
นี่นะเออ ไปลงไปลอย ครับมันจะถึง
หมอปลาก็มาด้วย
มาครับมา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 
โอ้อันนี้หมอคุณหมอ
ไอ้มันเนี่ย
เอ็มลอยสุดาครับ
มันกิน มันลอยกินตั้มใครเนี่ยครับกินตั้มไงดูแล้วเนี่ย
ป๋าดา ซอยกลาง
ครับวันนี้มาลอยกระทงครับกับแฟนสาวคนสวยครับ
วาย
F เอฟ ซี เทนทั่วเที่ยวทั่วไทยครับ
เทนเดียวไปทั่วครับ
เฮ้ยเทนเที่ยวไปทั่วทั่วไหนทั่วหนึ่งครับ
แค่นี้ก็พูดพิษเนาะ ไปไปไปเดี๋ยวรอ ชวนเนี่ยมาเที่ยวงานลอยกระทงวัดโคกหน่อยด้วย
มาเด้อ
เอาดีๆ
จะแย่พูดยังไง
เอาก็พูดเออก็เขามีงานลอยกระทงก็พูด
วันนี้มีงานลอยกระทงนะครับไม่ต้องไปลอยกันไหนนะครับมาลอยครับบางโคกเลยนะครับ
เดี๋ยว อันนี้เดินของกิน แถบนี้จะเป็นแถบเดินของกินนะครับ คนก็มาก ทุกร้าน มีพริกเยอะเลย
ถามบอกว่า